ตามที่เป็นข่าวและเป็นภัยใกล้ตัวอย่างมากนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมได้ไปค้นคำพิพากษามา ก็เจออยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ข้อเท็จจริงโดยย่อก็คือว่าตัวโจทก์เนี่ยนะครับ ได้กดลิงก์ที่มิจฉาชีพส่งเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ย เงินก็ถูกโอนออกไปยังบัญชีต่างๆนะครับ ต่อมาตัวโจทก์ก็ได้ฟ้องธนาคารเป็นจำเลยนะครับ ซึ่งต่อมาศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องนะครับผม แล้วก็ตัวโจทก์เนี่ยก็ได้ยื่นอุทธรณ์ ต่อมาศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนยกฟ้องเช่นกันนะครับ และตัวโจทก์ก็ได้ได้รับอนุญาตให้ฎีกานะครับ ซึ่งประเด็น ที่มีก็คือว่าตัวจำเลยเนี่ยจะต้องรับผิดชดใช้เงินที่ตัวโจทก์สูญเสียไปจากการถูก มิจฉาชีพหลอกลวงหรือไม่ครับ ซึ่งในทางนำสืบของจำเลย จำเลยต่อสู้ว่ามีการแจ้งเตือนให้แก่ลูกค้าผู้ใช้บริการต่างๆ ระมัดระวังอีเมลหลอกลวงจากมิจฉาชีพเท่านั้น แต่จำเลยกลับไม่ได้นำสืบถึงการป้องกันที่เหมาะสมในส่วนของจำเลย ว่ามีอยู่อย่างไรหากเกิดการกระทำธุรกรรมทางการเงินโดยไม่ชอบ ดังที่เกิดขึ้นในคดีนี้ ดังนั้นข้อเท็จจริงจึงไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยซึ่งเป็นผู้มีวิชาชีพเฉพาะกิจการค้าขายหรืออาชีวะได้ใช้ความระมัดระวังและใช้ฝีมือเท่าที่เป็นธรรมดาจะต้องใช้และสมควรจะต้องใช้ในกิจการค้าขายหรืออาชีวะอย่างนั้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตามการที่โจทก์เนี่ยได้กดลิงก์เข้าไปทำให้มิจฉาชีพเข้าถึง ข้อมูลของโจทก์ในโทรศัพท์ได้ ถือว่าโจทก์มีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายในคดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน และเห็นสมควรกำหนดให้จำเลยคือธนาคารต้องรับผิดชดใช้เงินให้แก่โจทก์ เป็นเงินจำนวน ห้าแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งในคดีนี้ตัวโจทก์ได้ฟ้องให้บังคับจำเลยเนี่ยชำระเงินจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงในคดีนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ผมก็ได้สรุป เท่าที่เป็นข้อสำคัญมาให้ได้รับฟังกันนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตาม กดหัวใจ หรือหากมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับผม